ถ้าผมใช้เทคนิคนี้ win ติดกันเป็น 10 ไม้ พวกคุณจะชอบกันไหม กดแก้สักหนึ่งดอกสิ เพื่อให้มันเข้าทุนหน่อย โอ้โห กลายเป็นได้2แล้วเนี่ย แต่ถ้าออกห่างจากเส้นเกินไปก็รอจังหวะดีๆครับ ดีกว่าเปิดสักนิดนึง อ่ะ มาแล้ว ไม้ all in เลยนะทุกคน ไม่ให้อยู่กับตลาดนานเกินไปครับ
และสำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรด สามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย และทุกคนก็จะได้เงินทดลองจำนวน 10,000 ดอลลาร์ เอาไปทดลองเทรดกันก่อนได้เลย และที่สำคัญก็จะได้สิทธิ์เข้าห้องเรียนฟรี ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์สัปดาห์หนึ่ง 25 รอบ ที่จะสอนมือใหม่ขั้นพื้นฐานไปจนถึงเทรดเป็นเทรดเก่ง
สอนมือใหม่เริ่มต้นเทรด IQ Option ด้วยเส้น EMA ตัดกันบวก Fractal ครับ สวัสดีครับผม OJO-TD นะ กลับมาอยู่กับเทคนิคใหม่ที่อยากจะสอนแหละสำหรับใครที่เป็นมือใหม่สามารถทดลองผ่านพอร์ต demo ก่อนลงสนามจริงได้เลย วันนี้ขออนุญาตแนะนำโบรกเกอร์ก่อนนะทุกคน ผมก็ยังอยู่กับโบรกเกอร์ของ 8xtrade เหมือนเดิมอันดับแรกก็มีโปรแกรม VIP ให้ใช้ถอนเงินไว แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่ใหญ่ๆเลยนะทุกคนที่อื่นไม่มีก็คือเรื่องของคอร์สเรียนบวกกับสัญญาณเทรดที่ให้ทุกคนไปใช้ได้แบบฟรีๆเลยสำหรับใครที่ตามหาพื้นที่เรียนที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายผมแนะนำเป็นโบรกเกอร์นี้ครับแล้วก็สัญญาณเทรดก็ยังให้ใช้ได้ฟรีๆไม่เสียค่าใช้จ่ายเหมือนเดิมนะทุกคนกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้หรือจะสแกนหน้าไลน์ข้างหน้าก็ได้อันดับแรกขออนุญาตสอนมือใหม่ก่อนครับใครยังฝากถอนไม่เป็นก็อย่าลืมยืนยันหน้าเล่มให้ถูกต้องนะกดไปที่ Deposit นะถ้าอยากจะเติมเงินส่วนจากไปเปลี่ยนเป็นพอร์ต demo ก็กดไปที่ Practice Account นะเป็นพอร์ตเงินสีส้มนะทุกคนขั้นตอนถัดไปมาสอนมือใหม่ตั้งค่ากราฟกันคร่าวๆก่อนครับเดี๋ยวจะเปิดหนึ่งคู่เงินขึ้นมาก่อนตอนแรกเราจะเป็นหน้าลายแบบนี้ใช่ไหมและเราจะไม่มี indicator อะไรเลยครับให้ทุกคนมากดตั้งค่านะ chart type แล้วก็เลือกไปที่แท่งเทียนครับแล้วเราก็จะได้หน้าแท่งเทียนแบบนี้เขียวกับแดงสลับกันสีเขียวคือขึ้นสีแดงคือลงแล้วก็บรรทัดที่2นะทุกคนอันนี้เขาจะเรียกว่า time frame แหละหมายถึงอะไรใน1แท่งเทียนเนี้ยจะทำงานกี่วิกี่นาทีขึ้นอยู่กับตรงนี้เลยให้ทุกคนโฟกัสไปที่ time frame 1นาทีก่อนและอัตราการจ่ายของตลาดนี้เป็นยังไงมาดูนะทุกคน นี่ครับเมื่อเราเทรดไม้ละ100บาทเราจะได้กำไรประมาณ88บาทหักค่าดำเนินการให้กับโบรกเกอร์ถ้าเราเทรด30ก็จะได้อยู่ประมาณ26มาเข้าสู่เนื้อหากันคร่าวๆถ้าเกิดว่าเรากดซื้อแบบนี้สุดท้ายแล้วไม่ผ่านตัวชี้วัดไม่ผ่านสัญญาณอะไรก็แล้วแต่โอกาสชนะของเราคือ 50-50 ถูกไหมเพราะมีแค่ขึ้นกับลงแต่ถ้าเราเพิ่มในเรื่องของเครื่องมือหรือว่าตัวชี้วัดเข้าไปมันคัดกรองไม้ในการเข้าให้เราสุดท้ายแล้วมันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการชนะของเราครับทุกคนวันนี้เป็นเทคนิคใหม่มากครับเพราะว่าผมเพิ่งไป test มาแล้วมันใช้ได้เลย win ติดกันหลายไม้และแทบไม่ต้องทบด้วยสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะใช้ระบบไม่ทบเลยนะทุกคนเทรดเท่าเดิมเลยถ้าเกิดแพ้ไม้ใหม่ก็ไปเทรดเท่าเดิมเปิดมาที่ indicator ครับแล้วก็เลือกเป็น moving leverage นะทุกคนอันดับแรกให้ทุกคนโฟกัสที่เส้นแรกก่อนครับ EMA ตั้งค่าเป็น EMA 2 เลือกเป็น SMA Color เราเลือกสีได้ตามใจชอบเลยนะทุกคนแล้วก็กด Apply ครับเราจะได้เส้น 1 เส้นเกิดขึ้นเป็นเส้นสีแดงเพราะว่าเราตั้งเป็นสีแดงใช่ไหมเส้นถัดไปทุกคนให้เราไปที่ moving leverage อีกเหมือนเดิมครับแล้วก็เลือกเป็น SMA 5 เลือกสีที่ต้องการนะ แล้วก็กด apply เหมือนเดิม เราก็จะได้อีก 1 เส้นขึ้นมาครับ 2 เส้นนี้ใช้งานยังไง 2 เส้นนี้นะทุกคนจะต้องทำการตัดกันครับ เส้นสีแดงจะต้องวิ่งตัดเส้นสีเขียวลงมาแบบนี้เราถึงหาจังหวะกดซื้อลงได้ หรือว่ากดซื้อขึ้นได้ ก็คือสุดท้ายแล้วกราฟต้องวิ่งเหนือทั้ง2เส้นเลย เราถึงจะหาจังหวะกดขึ้นหรือกดลงได้ แต่ทุกคนเห็นไหมบางทีเนี่ยมันก็จะไม่ win ในไม้แรกเหมือนกันครับ ผมก็เลยไปเจอเครื่องมือคัดกรองอีกหนึ่งตัวที่ทำให้เราดูเทรนได้ หรือว่าดูช่วงเวลาได้เหมือนกัน ก็คือ Fractal ครับทุกคนเลือกไปที่ Indicator นะ กดไปที่ Popular แล้วก็เลือกไปที่ Fractal ตั้งค่าเป็น 3 นะทุกคน Period เป็น 3 แล้วก็กด Apply ครับเราก็จะเปิดใช้งานตัว Fractal ขึ้นมา อ่ะ ดูสังเกตตัว Fractal ดีๆนะ เมื่อ Fractal เกิดขึ้นเป็นสีเขียวแบบนี้ กราฟมันจะกลับตัวลงมาเป็นสีแดงครับ อันนี้เอาไว้ดูเทรนด์กลับตัวได้ด้วยเหมือนกัน เห็นไหมทุกคน Fractal ขึ้นสีแดง กราฟแท่งถัดไปขึ้นเป็นสีเขียวครับ มันจะเป็นเหมือนการหาจุดกลับตัวให้เรา เราจะเอาไว้ดูช่วงเวลาครับ เมื่อกราฟเกิด Fractal ขึ้นเนี่ยเราจะให้มันไหลขึ้นไปอีก มันจะคล้ายๆกับแท่งนี้นะทุกคน แท่งของ EUR USD คู่นี้ครับ เมื่อกราฟเกิด Fractal เกิดขึ้น และมีแท่งถัดไปตัดลงมาแบบนี้ ให้เราหาจังหวะกดซื้อลงในแท่งนี้ เราก็จะ win ในไม้นี้ ก็คือเราจะรอให้กราฟไหลมาก่อน จนเส้นมันทะลุกัน เส้นมันตัดกัน เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่พอร์ตละ 10,000 นะทุกคน เสร็จแล้วก็เดี๋ยวค่อยๆ ปั้นไปเรื่อยๆครับ เพราะวันนี้เดี๋ยวอาจจะออกไม้สักไม้ละประมาณ 5,000 เพื่อให้พลาดได้ 1 ไม้นะ ก็คือไม่ต้องรีบครับ และเทคนิคนี้ไม่ต้องทบด้วย เดี๋ยวไปดูตัวอย่างจริงกัน อย่างนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนจำนวนเงินก่อน Fractal ขึ้นข้างล่างแบบนี้ มีแนวสักนิดนึง แต่ว่าพอเทรดได้ครับ น่าจะยังขึ้นได้อยู่ จังหวะรอกราฟย่อสักนิดนึงแล้วกดสวน โอ้โห ราคาเปิดดูกราฟดีขึ้นไปแล้วทุกคน ได้ราคาแย่จัด นี่ราคาดูราคาทุกคนเห็นปะ ขอกดแก้สักหนึ่งดอกสิเพื่อให้มันเข้าทุนหน่อย โอ้โห กลายเป็นได้2มาเนี่ย นี่นะทุกคน หลักการเทรดของ 1 นาทีอ่ะ เราจะมีช่วงเวลาเข้าที่ 30 วิครับ เล็งไปที่หน้าแบบนี้นะ เสร็จแล้วพอมันขึ้นเลข 30 เมื่อไหร่ เดี๋ยวมันจะขึ้นแท่งถัดไปครับ ขึ้น 1 นาทีถัดไปพอดี เห็นไหม ก็คือมันหมายความว่าเราจะมีช่วงเวลาในการเข้าที่ 30 วิเหมือนกัน หลายๆ คนเป็นมือใหม่นะ ยังงงๆกับคอนเทนต์นี้ผมแนะนำนะ คอร์สเรียนพื้นฐานครับ ที่จะจับมือทำตั้งแต่เริ่มต้นเลย ตั้งแต่ขั้นตอนการสมัครสามารถสอบถามแอดมินได้หมดเลยนะทุกคน ขั้นตอนการฝากการถอน รวมถึงคอร์สเรียนที่อยู่ในระบบด้วย แบ่งเวลาเข้าได้อยู่แล้วครับ วันนี้คือแนะนำจริงๆ และไม่มีค่าใช้จ่ายด้วย แค่มีพอร์ต 8xtrade เป็นของตัวเอง มีเงินในพอร์ต 1,500 ทุกคนสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้แบบฟรีๆเลย มาอย่างนี้ดีครับ ถ้าใกล้เส้นเรากดเล่นแท่งเปิดนะทุกคน แต่ถ้าออกห่างจากเส้นเกินไปก็รอจังหวะดีๆครับ ดีกว่าเปิดสักนิดนึง อ่ะ มาแล้ว โอ้โห ดู ราคาฉันได้อยู่ครับ มาแล้วไม้แรก จริงไม้แรกเมื่อกี้เรากดราคาไม่ดีนะ แต่เมื่อกี้เราแก้ไม้ไปในตอนกดราคาดีนะ มันก็เลยกลับมาเป็นไม้เสมอให้เราครับ ก็คือหักให้โบรกเกอร์ค่าเปอร์เซ็นต์ไป แต่ตอนนี้ไม้เต็มๆมาแล้ว น่าจะ win นะทุกคน ถ้าไม่มีปาฏิหาริย์หลวงปู่เข็มอะไรก็แล้วแต่
หลวงปู่เข็มโอ้โหพูดแล้วขนลุก หนาว ปวดขี้
นี่นะทุกคน fractal ขึ้นแดงข้างล่างกราฟวิ่งเหนือเส้นทั้ง2เส้นละรอรับหน่อยไหม ไม่รับว่ะหลายๆคนน่าจะงงโอ้โห fractal ขึ้นถี่ไปไหมพี่ทุกคนถ้าเกิดว่าขึ้นถี่แบบเนี้ยขึ้นถี่แบบเนี้ยให้เราหาจังหวะปล่อยไปก่อนครับคือมันจะเป็น trend sideway นะ trend sideway จะตรงกันข้ามกับ follow trend ก็คือมันจะกลับตัวไปกลับตัวมาให้ fractal มันเกิดขึ้นรัวๆแบบเนี้ยให้เราทิ้งไปก่อนครับหาคู่อื่น นะไม้นี้ ราคาสุดจะทน <laughs> ต้องรอราคาสักหน่อยนะเมื่อกี้มันขึ้นไปเขียวสักนิดนึงผมเอาแล้วนะเนี่ยเพราะว่ามันใกล้เส้นสีแดงเรามากครับหรือ EMA มาไหมโอ้ต้องกดแก้ว่ะกดแก้ในราคาดีว่ะทุกคน โอ้โหถ้าไม่ win ต้องปล่อยอย่างเดียวนะครับปรับตัวขึ้นไปเฉยปิดให้เสมอหน่อย ปิดให้เสมอก็ยังดีหรือลงมาเลย4 3 2 1โอ้โหยังได้อยู่ครับยังได้อยู่ <laughs> ยังไม่โดนมาแท่ง confirm แล้วเดี๋ยวไม้นี้ต้องเปลี่ยนเป็น all in แล้วนะทุกคนเพราะว่าผมไม่อยากอยู่กับตลาดนานเกินไปด้วย พอได้นี่หว่า ลองสังเกตดูดีๆนะทุกคน fractal ขึ้นใช่ไหมแล้วก็กราฟวิ่งมาปิดเป็นสีเขียวเหนือทั้ง2เส้นเงี้ยเส้นตัดผ่านกันขึ้นไปอย่างสวยงามแบบเนี้ยรอแท่ง confirm ครับ2แท่งสีเขียวแล้วก็ค่อยกดแท่งที่3ได้เหมือนกันมาแล้วครับกลับมา ไม่ให้อยู่กับตลาดนานแพ้ไปกี่ไม้เดี๋ยวเราเอาเป็นพอร์ตเบิลเลยนะทุกคน น่า follow ต่อจัดไม่มีแนวรับอะไรเลยครับลงต่อได้อีกนะเนี่ยถ้ารอราคาดีไปได้ยืนแท่งสวยๆด้วยมาลุก ไปครับ ยืนแท่งดีลงมาลุกไม้ all in เลยนะทุกคนไม่ให้อยู่กับตลาดนานเกินไปครับคือถ้าเกิดว่าทุกคนสังเกตลืมเรื่อง fractal นี้ไปก่อนครับกราฟมันจะวิ่งล้อกับเส้น EMA 2 เรามากแต่เมื่อกี้ที่เรากล้ากดแบบในขณะที่ไม้ win ไปแล้วอย่างเงี้ยคือเรารอกดได้ในราคาดีครับ10,000มา30,000แล้วอาจจะทุลักทุเลสักนิดนึงนะแต่ว่าคือก็กำไรมา 20,000 แล้วครับชนะติดกันเยอะมากแทบจะไม่ต้องทบเลยทุลักทุเลไปสักนิดนึงในช่วงเวลาของตลาดแล้วอ่านแท่งพลาดนะ fractal เหรอ พอได้ครับ นี่ครับทุกคน fractal ขึ้นแล้วเส้นตัดกันอย่างสวยงามขอ win ได้ไหมล่ะกดตัวลงมาสวย5 4 3 2 1โอ้โหยังอยู่ มา อีกสักหนึ่งไม้แล้วเราพอแล้วนะทุกคนเพราะว่าก็กำไรมาตอนนี้ประมาณ 26,000 แล้วมีพอร์ตแค่ 10,000 เองด้วย ไม้นี้น่าสนใจนะ นี่ครับอย่าไปสนใจ fractal ตัวล่าสุดมากขนาดนั้นนะเราดู fractal ตัวแรกเสร็จแล้วถ้าเกิดว่าเส้นมันตัดกันและยิ่งราคาดีอ่ะเราออกไม้เลยนะทุกคนเพราะว่าสุดท้ายแล้ว win rate ของเทคนิคนี้นะทุกคนแค่ win rate เปล่าๆโดยไม่รวมกับสัญญาณอะไรเลยอ่ะถ้าเกิดว่าวัดจากสถิติแล้วอ่ะก็ประมาณ 60-70 แล้วครับถ้าเกิดว่าตั้งเป้าหน่อยแล้วก็หยุดเป็นอ่ะสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะกลับมากำไรแบบนี้นะตอนนี้ 30,000 แล้วครับเช็คกำไรกันสวยๆเลยมีพลาดบ้างแต่กลับมา win ครับทุกคน กลับมากำไรแล้วนะทุกคน เดี๋ยวพามาดูห้องเทคนิคลับกันสักนิดนึงครับสำหรับใครที่ฟังเรื่องของคลาสเรียนที่ผมเล่าให้ฟังในช่วงต้นคลิปนะทุกคน อันดับแรกคือห้องนี้เป็นห้องที่จัดเต็มไปด้วยความรู้มากถึง 20 ครั้งต่อสัปดาห์ครับ รวมโค้ชที่อยู่ในระบบ 5-6 คน รวมผมด้วยเป็น 7 คน สัปดาห์หนึ่งตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลย 20 รอบ สอนแบบจับมือทำสอนตั้ง indicator แบบนี้ แชร์เทคนิคเทรดของแต่ละโค้ชแชร์ท่าไม้ตายของแต่ละโค้ชครับ ทุกคนสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้แบบฟรีๆเลย ไม่เสียค่าใช้จ่ายสักบาทแนะนำจริงๆสำหรับคลาสเรียนนี้ กดไปที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะ หรือว่าจะสแกนหน้าไลน์ก็ได้ครับ ในลิงก์แรกลิงก์เดียวมาทุกคนสรุปเทคนิคกันครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ท่อนหลังนี้เดี๋ยวผมจะสอนแบบละเอียดอีกสักนิดนึงนะทุกคน เปิดไปที่ indicator นะ ผมใช้ 3 อันนี้เองครับ มี EMA SMA 2 SMA 5 บวกกับ Fractal 3อันดับแรกเราดูเล็งไปที่ Fractal ก่อน Fractal ขึ้นสีเขียวใช่ไหมทุกคนกราฟแท่งถัดไปมันจะกลับตัวครับ แต่เราจะรอให้มันกลับตัวข้ามทั้ง 2 เส้นก่อน เสร็จแล้วค่อยหาจังหวะ follow ลงต่อนี่ครับ โอ้โห นี่มันต้องแบบนี้ Fractal ขึ้นเขียวกราฟลงมาแดงเนี่ยปิดใต้เส้นนี้เพื่อหาจังหวะ confirm ในแท่งถัดไป เรากด follow ลงในแท่งนี้เลยนะ หาจังหวะกดที่ใกล้เส้นหน่อยจะดีมากครับ เราจะกด follow ลงในแท่งแบบนี้ ไม่ต้องสนใจ Fractal ตัวล่าสุดแบบนี้นะทุกคน เพราะว่าเส้นมันตัดผ่านกันลงมาแล้ว ไม้นี้ก็จะปิด win แบบสวยๆครับแล้วก็เป็นห่วงมากเลยสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ยังไม่เข้าใจและเอาเทคนิคผมไปลงเงินจริงเลย ทุกคนเข้าไปเรียนรู้พื้นฐานกันก่อนได้ครับที่อยู่ในคอร์สเรียนแบบฟรีๆแบบนี้ ทุกคนเข้าไปเรียนรู้กันแบบฟรีๆก่อนเลยนะ ไม่จำเป็นจะต้องเอาเงินจริงมารีบลงครับ เพราะว่าตลาดนี้ยังไงก็ยังเป็นตลาดที่เสี่ยงอยู่ กดไปที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะ หรือว่าจะสแกนหน้าไลน์ก็ได้ครับ ในนั้นจะมีแอดมินคอย support ตลอดเวลาเลย และเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะทุกคน อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันในคลิปหน้าว่าผมจะมีเทคนิคอะไรเอามาสอนเพิ่ม ขอบคุณมากนะทุกคน ลองเอาไปใช้กันดู ถ้าเกิดว่าชอบอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ